ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับเรียกว่าฟื้นกลับขึ้นมาอ่าน่าจะตอบสนองข่าวหลาย ๆ อย่างเนาะเพราะว่าทิศทางนะครับของ เรื่องคดีพวกทั้ง ไอ ที วี เอ่ยหรือว่ากกตเอ่ยต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างคลี่คลายออกมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันยังมีความคลุมเครืออยู่เนาะเมื่อมีความคลุมเครือแบบนี้ครับตลาดหุ้นก็สนองเลยนะก็คือมีการสับสนร่วงขึ้นร่วงลงขึ้นบวกอะไรเงี้ยสลับกันไปดังนั้นเนี่ยการเล่นนะครับก็ให้ลองวางแผนจากหุ้นการบ้านนะครับที่เตรียมไว้เพราะว่าหุ้นการบ้านที่เตรียมไว้เนี่ยจะเป็นหุ้นที่มีลักษณะนะครับทิศทางของตัวไม่ว่าจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ตัดนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ที่ค่อนข้างต่ำเนาะดังนั้นเนี่ยก็ลองเอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้เลยนะครับก่อนจะไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเลยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันนะครับวันนี้ตลาดหุ้นบวกมาสิบจุดครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับถือว่ายังไม่เยอะเนาะทำให้ เราจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับโบรกเกอร์จะออกข่าวแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วคนที่เป็นมาเองเนี่ยใครที่ใช้อยู่เนาะก็จะมีการโทรมาย่อมาจากอะไรก็คือ Marketing นั่นแหละนะครับเขาจะเป็นคนโทรมาหาเรานะครับเอ้ยหุ้นตัวนี้น่าสนใจนะพี่ลองดูไหมนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ มูลค่าการซื้อขายช่วงนี้มันต่ำจริงๆนะครับเขาจะมีการดึงดูดให้นักลงทุนเนี่ยมีการเติมทุนเพิ่มทุนเข้าไปนะครับวันนี้สถาบันบวกมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับอ่าโบรกเกอร์ลบไปที่สองร้อยต่างประเทศวันนี้บวกห้าร้อยส่วนส่วนในประเทศติดลบไปที่ สองพันสองร้อย ครับทีนี้เราไปอัปเดตข่าวกันบ้างว่าข่าวแต่ละอันเป็นยังไงนะครับอันแรกครับ เอ็น วาย ที นะครับปักธงรายได้เนี่ย บวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมก็ถือว่าพอสมควรนะก็คือเรือนะครับผ่านเนี่ยท่าชน เก้าหมื่น โอ้โห ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับตัวนี้แต่ว่าต้องรอดูอีกทีนึงครับว่า เอ็น วาย ที เป็นยังไงอ่ะไปดูสักนิดนึง ทรงของกราฟน่าลุ้นหรือยัง นะครับสำหรับตัวนำยง ถ้ามองจากในกรอบนี้นะมาบอกว่าจุดนี้แหละนะครับถือว่าน่าสนใจแล้วนะครับถ้างั้นน่ะคนที่สนใจนะครับตัว เอ็น วาย ที เนี่ยก็แนวรับในโซนสี่บาทครับถ้าวิ่งไปแล้วก็อาจจะต้องขยับตามขึ้นไปได้แต่ถ้าล่วงแล้วปล่อยเลยนะครับแต่โซนสี่บาทเนี่ยถือว่ารับได้ก็อยู่ในกรอบที่น่าสนใจครับเพราะว่าทรงคล้ายๆกับทำใน sideway up แล้วนะครับกรอบนี้ก็ค่อนข้างสวยครับ ไปต่อ Susco ร่วมทุนนะครับนี่อัพแกลงนะครับลุกพลังงานเปิด Loom อี วี ใช่ไหมก็ไปดูซิว่า Susco เป็นยังไงนะครับก็ก่อนหน้านี้ Susco นี้ก็เรียกว่ามีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงก็คือเข้าจุด peak มาแล้ว สองสาม รอบนะครับอ่ะตัว Susco เองครับก็มีการพักฐานเนาะพักฐานดังนั้นเนี่ยตัว Susco อาจจะพักไปอีกสักระยะหนึ่งเนาะก็อดใจรอหน่อยก็แนวรับ สามจุดหก ครับที่วางไว้เนี่ยยังอยู่ได้นะ เออยังอยู่ได้ก็รอดูแล้วกันนะครับ ไปต่อนะครับ ตัวคาราบาวนะครับ นี่เข้าโหมดขาขึ้นแล้วนะ จริงหรือเปล่า คาราบาว จริงหรือเปล่านี่คาราบาวเป็นยังไง อุ้ยโอ้โห ขาขึ้นมากนะครับ ทรงนี้ขาขึ้นมาก แต่จริงๆ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ตัวคาราบาวนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่ารับแล้วนะ เออ ต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ที่น่ารับแล้ว จากการร่วงลงมาตั้งแต่ราคาหลักร้อย เนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในสัดส่วนของรายได้ครับ ที่ก่อนหน้านี้เคยทำไปแต่เกือบพัน ตอนนี้ร่วงลงมาอยู่แค่สองร้อยนะครับทำให้ราคาร่วงลงไปสี่เท่า ดังนั้นเนี่ยสี่เท่าของตัวสี่ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่ากรอบประมาณนี้แหละ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ นะครับ อยู่ในกรอบนี้สำหรับตัวคาราบาวนั่นเองนะครับ ก็รอดูไปก่อนเนาะ ท่าทีมันขาลงด้วย สามารถเป็นยังไงนะครับ มีหมัดเด็ดชูนะครับ เอส เอ วี วันนี้ไหนดูซิ ตัวสามารถ จริงไหม สามารถ Corporation อ่า ชูจริงด้วยนะครับ ทรงกราฟสามารถเนี่ยค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างสวย แต่ถ้าถามว่าเราจะเข้าในตรงนี้เลยได้ไหม บอกได้เลยว่าไม่นะครับ ไม่แนะนำเลยในการเข้า เพราะว่าเป็นจุดที่เจ็บ เจ็บที่สุดด้วย เนาะ สัญญาณต่างๆเนี่ยบอกว่าคุณเข้าจุดเนี้ย คุณจะเสียเปรียบเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้เข้าเลยเนาะ ก็ลองไปดูตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับ มีอีกไหม มีเนอร์บุกจีนนะครับ เดี๋ยวนะ เนอร์บุกจีนรับ อี วี Boom นะครับ ดัน demand เอ อันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจนิดนึงตรงที่ มันรับ อี วี Boom คืออะไรนะครับ เพราะในตัวของธุรกิจยางเนี่ยเขาจะมี ลักษณะธุรกิจที่สอดคล้องไปกับตัวราคาน้ำมันใช่ไหม เมื่อราคาน้ำมันปรับตัวลดลงราคายางก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็เอ๊ะพอเข้า อี วี Boom นี้มาก็แค่สงสัยว่ามันใช่หรือเปล่า โอ้ย ถ้าจากที่วางไว้เนี่ยตัวเนอร์เนี่ยถือว่าร่วงลงมาค่อนข้างเยอะ นะครับ เนอร์เนี่ยก่อนหน้านี้มาเคยเล่นนะครับในโซนเจ็ดบาทเนาะ แต่ตอนนี้ราคาปรับตัวลดลงเพราะอะไร เพราะว่าในราคายางเนี่ย ก็ถ้าถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าหนักจริงๆ นะครับ แล้วก็สัดส่วนรายได้ของเนอร์เนี่ยก็คือปรับตัวลดลงแต่ นะครับใน คิว สาม กับ คิว สี่ ที่เขาบอกว่า demand ทะลักเนี่ยมันจะเข้าในช่วงนั้น ใครที่จะเล่นนะครับก็แนะนำว่าให้เล่นก่อนช่วงเข้า คิว สาม นะครับก็ประมาณเดือนกรกฎาเดือนสิงหาเนี่ยในกรอบช่วงนี้ นะครับก็สามารถเล่นล้อกับตัว งบประมาณที่จะออกได้นะครับสำหรับตัวเนอร์นะ โอเค เอ ซี อี นะครับนี่ซบช่องเวียดนามจริงไหมเดี๋ยวไปดู นะครับ A A อะไรนะ เอ ซี อี A Absolute Clean Energy ใช่ปะอ่าใช่ โอ้โหจริงๆตัวนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับหลุดแบบหลุดหนักเลยเนาะทีนี้หุ้นลักษณะนี้ครับหลายคนน่ะเคยเล่นและจะรู้สึกว่าน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่ามันมีการอาจจะมีการ rebound ได้แต่สำหรับม้าม้าจะไม่ค่อยเล่นนะครับกับการที่ร่วงแรงแบบนี้เพราะว่ายังไม่เจอจุดกลับตัวของเขาแล้วก็ยังไม่เจอ story ที่จะสามารถทำให้เขากลับขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจ เอ ซี อี ก็ ถือว่าราคาถูกนะ ถ้าเราไปดูในตัวที่เป็นสถิติต่างๆ แล้วก็งบการเงินจะเห็นว่าตัว เอ ซี อี ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ รายได้ก็ลดลงครับ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในทรงดี แล้วก็ราคา พี อี พวกนี้ต่ำมากสำหรับ เอ ซี อี ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะมี วี แอล นะครับ นี่ โชว์ Cash Flow อ่ะ ถ้า วี แอล โชว์ Cash Flow หุ้นมันต้องขยับนะ เพราะว่า Cash Flow ช่วงนี้คือ King จริงๆ นะครับ อ่ะ แบบนี้เพื่อนๆก็คิดดูว่าขยับได้ไหม สร้างภูเขาไฟเลยแบบนี้นะครับ แหลมปิด ก็ ทรงลักษณะของ วี แอล เนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่กลับ เพราะว่าหนึ่งพวก พวกเดินเรือพวกอะไรเนี้ยเรียกว่าซบเซามากช่วงนี้นะครับ ไม่มีเรือออกท่าเลย <laughs> นอนนิ่งเป็นแบบเป่าสากกันเลยเนาะก็รอดูแล้วกันว่าออเดอร์ทะลักของเขานะครับ หรือว่าจะเป็นบอกว่าโชว์ cash flow เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว วี แอล มีตัวอะไรอีก Auction เหรอเคาะกำไรสามร้อยสิบเจ็ดเหรอ Auction ใน Auction เป็นยังไง อ้าว Auction กลับมาในราคาสิบบาทแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยลงไปโซนแปดบาทด้วย แล้วก็กลับมายืนในโซนสิบบาทได้ ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะ ถ้าถ้าเราดูจากตัวหุ้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แนวรับก็ใช้จุดเดิมก็ได้ครับ สิบจุดสี่ ในการที่จะเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าแนวต้านอาจจะมองใกล้นิดนึงเนาะในโซนประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ไม่เกินนี้นะครับ ก็ขายออกไปได้สำหรับตัว Auction นะ ไปต่อตัว เอส ที พี นะครับ มีสัญญาณการขายฟื้นออเดอร์เข้านะครับ เอส ที พี ใช่ปะอ่าตัว เอส ที พี นะครับ สหไทยปรินติ้ง นี่ อันเนี้ยรับข่าวของจริงนะครับ มาพร้อมกับ volume ที่โคตร peak อ่ะ เนี่ยลักษณะนี้ครับ ก็คือหุ้นที่ดิ่งลงมาแล้วทำตัวพักฐานขึ้นไปพักแล้วก็ไปต่อนะครับ พร้อมกับ volume เข้า อ่า แบบนี้น่าสนใจ ตัวนี้ครับ แนวรับใช้โซน สิบ บาทได้ครับ stop loss ก็อยู่ที่ เก้าจุดสี่ เนาะ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่การ upside เลยว่าเพื่อนๆจะมอง upside ที่ไหน แล้วก็ลองใช้ time frame ที่ย่อยลงไปหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเราดูนะครับ นี่หุ้นลักษณะการพิมพ์พวก packaging ต่างๆเนี่ย มันก็ยังถือว่าอยู่ในไม่หวือหวาแล้วก็ไม่ได้แบบตูมตามเหมือนตอนที่โควิดระบาดหนักๆ ตอนนั้นน่ะตูมตามจริงนะครับ ขึ้นกันแบบบึ้บลับเลยเนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีอ่าตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว D นะครับ เจาะกลุ่มอาหรับต่างชาติ จริงไหมเจาะกลุ่มอาหรับ เอ้ย ผิดตัวนะครับ ชื่อย่อ D อ่านี่ โอ้โห ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวนี้ อ่ะทีนี้เราไปดูครับ หลังจากจบข่าวไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่า ทรงของหุ้นเป็นยังไง อย่างที่มาร์คบอกเนาะแนวรับอ่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่อ่ะเป็นจุดที่มาร์คสนใจนะครับ ก็ใช้เป็นจุดรับแรก แล้ววันนี้ก็ถือว่ามี สองสาม ตัวได้ขายออกไป ก็รอดูแล้วกันครับ แนวรับเหมือนเดิม หนึ่ง เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ stop loss ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ในกรอบนี้ก็เล่นได้ ส่วนแนวต้านเนี่ย มองว่าขยับเต็มที่ก็น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับตัวเซ็ตนะ อ่ะไปดูการบ้านของเราทีละตัว ตัว CHASE ครับยังอยู่เหมือนเดิมนะ ตอนนี้มาร์คให้อยู่เหมือนเดิมเนาะแนวรับ หนึ่งจุดหกห้า ใครที่รอรอไปก่อน ส่วนใครที่ถืออยู่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับตัว CHASE นะ ตัว BRI อ่ะถือว่ามันในจุดที่แนวรับของเราและ เก้าจุดแปดห้า นะ Stop Loss อยู่ที่ เก้าจุดหก ครับ แนวต้าน สิบเอ็ด บาทสำหรับตัวบิทเนียนะ ตัวเมเจอร์ตัวนี้ถือว่าขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดจบ เออ ปิดจบได้เลยนะครับสำหรับตัวเมเจอร์ใครที่ถือต่อถือได้นะครับ ถือต่อถือได้ก็ยังเล่นต่อได้ แต่มาขอผ่านไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะก็ได้กำไรแล้วนะครับอ่ะไปต่อตัว SPRC ตัวนี้ก็ย่อลงมาครับ แนวรับ แปดจุดหกห้า Stop Loss แปดจุดหนึ่ง แนวต้าน เก้าจุดเก้า นั่นเองครับ ตัวต่อมา Singer Singer ก็ทำเป็นภาพ sideway อันนี้รอไม่มีอะไรนะครับ ชิวๆที่ เก้า บาท GLORY ครับ แนวรับ สามจุดศูนย์สี่ ยังรอที่เดิมนะครับ พร้อมขายที่ สามจุดห้าหก ครับ ตัว AP กลับมาชัดเจนครับ แนวรับ สิบเอ็ดจุดสอง มาวันนี้ชัดเลยนะว่าจะกลับตัวนะครับสำหรับตัว AP ใครที่ไม่ทันกับมาร์กในโซน สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยก็รอไปก่อนเนาะแต่แนวต้านเนี่ยมาร์กใช้ไว้ที่ สิบสองจุดสอง นะครับ แต่ว่าคิดว่าถึงนะสำหรับตัว AP ใครถือมาก็ไปต่อครับ GFPT เรียบร้อยครับ แนวรับ สิบสอง บาทเนาะวันนี้ขึ้นไป สิบสองจุดสอง พรุ่งนี้จะมีแรงย่อแน่ๆนะครับ แต่ว่าก็อาจจะกลับไปโซน สิบสาม บาทเป็นแนวต้านนะครับ มองภาพนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใจจดใจจ่อกับมันครับ ตัวต่อมา SUSCO บอกแล้วนะ แนวรับ สามจุดหก ครับ ก็น่าจะน่าจะถือว่าเล่นได้นะ เออ น่าจะถือเลยว่าเล่นได้สำหรับตัว SUSCO ภาพนี้สวยครับ ตัวต่อมามูชินะครับ ตัวมูชิเนี่ยก็ขายแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ปิดจบไป เพราะอะไร เพราะว่า volume มูชิหายนะครับ มาก็ต้องขออนุญาตผ่านไปก่อนนะสำหรับมูชิแบบนี้นั่นเอง ไปต่อเลยตัวที่ พี ไอ พี พี นะครับ ก็แนวรับ สามจุดสองแปด ใครที่ไม่ทันรอตรงนี้นะครับ จุดเดียวกันกับที่มาเข้านั่นเองครับ ไปต่อตัว จี พี เอส ซี นั่นเองนะครับ ก็แนวรับ ห้าสิบแปด นะครับ เรารอที่จุดนี้แหละเนาะส่วนแนวต้าน หกสิบสองจุดห้า ก็คิดว่าน่าจะได้ด้วยนะสำหรับตัว จี พี เอส ซี ตัวต่อไป เอ็น เอส แอล แนวรับ ยี่สิบสอง ครับ รอไปไม่ต้องรีบเนาะเพราะว่ากลุ่มพวกขนมปังแซนด์วิชต่างๆที่อยู่ในเซเว่นเนี่ยก็กลับมาขายดีเช่นเคยนะครับ ตัวต่อไป BCPG นะครับ แนวรับ เก้าจุดสี่ ครับ Stop Loss อยู่ที่ เก้า บาท แนวต้าน สิบจุดหนึ่ง สำหรับตัว บี ซี อ่า BCPG เนี่ยก็อาจจะเป็นได้รับในสงส์มาว่าสัปดาห์นี้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าข่าวของเฟดที่บอกว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ มันก็จะทำให้พวกเหล่าบรรดา หุ้นเกี่ยวกับพลังงานต่างๆเนี่ยจะมีการฟื้นตัวกลับตัวขึ้นมาเนาะเพราะว่า recession เนี่ยถือว่าได้จบ นะครับถ้ามีการคงที่นะแต่เดี๋ยวเรารอดูว่าวันพฤหัสศุกร์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตัวต่อมาตัว BAM นั่นเองนะครับแนวรับ สิบเอ็ดจุดสาม ครับ stop loss สิบจุดหก แนวต้าน สิบสาม บาทครับสำหรับตัว BAM ก็เช่นเคยสองตัวล่าสุดที่เอาเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว BCPG หรือว่าตัว BAM นะครับตัวนี้ อาร์ เอส ไอ ค่อนข้างสวยแล้วก็ อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นชัดเจน นะครับอ่ะตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นตัว IVL นั่นเองเนาะแนวรับ สามสิบสามจุดห้า ครับ stop loss สามสิบเอ็ด แนวต้าน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะสำหรับตัว IVL ก็ถือว่าน่าสนใจเกือบทุกตัวนะครับแล้วก็เฝ้าได้เกือบทุกตัวตัวไหนขายก็ปล่อยไปนะครับก็ไปหาตัวใหม่ในการเล่น IVL ถือว่าสวยในกรอบนี้ครับก็ลองเอาไปทำการบ้านกันดูเนาะมีหลายตัวที่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับในกรอบนี้เนาะโอเค คิดว่าน่าจะได้จัดหนักจัดเต็มกันไปหลายตัวนะครับในช่วงนี้อ่าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอไม่ยากเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อ่าเป็นกำลังใจด้วยนะส่วนคนที่ถามมามาร์คลืมนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับว่ามีคำถามอะไรที่คอมเมนต์มาถามบ้างเนาะก็ถ้าจำไม่ผิดจะมี D-Pen ใช่ปะกับ ที โอ เอ นะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึง ตัว D-Pen ใช่ปะ อ่าว่าทรงกราฟแบบ น่าเข้าหรือเปล่าอ่าลักษณะนี้ครับใครที่ถือ D-Pen มาเข้าอยู่ใจเย็นนะเพราะว่าลักษณะนี้จะออกเป็น sideway นะครับน่าจะวิ่งออกไปด้านข้างอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวถ้ามันมีสัญญาณการกลับตัวมันก็น่าจะดันตัวนี้กลับขึ้นมาได้แต่ตอนนี้ volume ที่มาดูให้ดูของวันนี้ อาจจะแบบละเอียดใจนิดนึงอยู่ที่ สองแสน เองนะครับเรียกว่าน้อยมากถ้าเทียบกับตอนหลักล้านในกรอบนี้นะครับก็รอไปก่อนแต่ตัวธุรกิจเนี่ยถือว่าทรงๆนะครับไม่ได้กำไรมากแล้วก็ไม่ได้ทำผลกำไรให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ ที โอ เอ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ที โอ เอ เนี่ยถือว่าสวยกว่าตัว D-Pen ถ้ามองจากกราฟนะครับนี่ ทรงของกราฟตัว ที โอ เอ เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นการพักออกเป็น sideway up ที่จะขึ้นไปนะครับแล้วมีการเหมือนกับ ลงกลับลงมาพักฐานอีกดังนั้นเนี่ยถ้าจะรับตัวเนี้ยในโซนยี่สิบแปดบาทตรงนี้ก็อยู่ในกรอบที่ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัว ที โอ เอ แต่สำหรับม้าเนี่ยถ้า ที โอ เอ ไม่ยืนเหนือ สามสิบสองจุดห้า ก็จะไม่เล่นนะครับถ้าเป็นกรอบแบบนี้คือการตีเส้นไว้แล้วไง เออเป็นการตีเส้นที่จะเล่นไว้แล้วก็อาจจะต้องรอดูอีกสักนิดนึงเนาะกับกลุ่มพวกนี้นะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าหลังจากกลุ่มพลังงาน upside ขึ้นไปกลุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกค้าปลีกหลังจากนั้นครับก็จะเริ่มเป็นอสังหา เป็นกลุ่มพวกก่อสร้างต่างๆจะเริ่มขยับและยิ่งช่วง รัฐบาลแต่งตั้งได้เมื่อไหร่นะกลุ่มรอดูกลุ่มพวกก่อสร้างได้เลย ขยับตัวกันแบบปรึบปรับเพราะว่ากลับมาประมูลได้ตามปกติแล้วนั่นเองครับอ่าประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ